เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับใน My Escape นะครับผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมตอนนี้ เมื่อมี พี่ๆน้องๆเขาส่งข้อความมานะครับผม ดูตัวเออ <coughs> ซีดให้หน่อยนะได้ด้วยนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้นะสำหรับผมผมมองนะครับผมว่าน่าจะใช่แหละน่าจะใช่แหละ ซิลิสซิลิเทรียลนะครับซิลิ ภาษาอังกฤษตกต่ำเข้าขั้นย่ำแย่ audit ผ่านนะครับผมไม่น่ามีปัญหาส่วน audit ผ่านแล้ว โอ เค Exchange อ่ากับ Binance Chain ขอดูก่อนนะครับผม ตอนนี้มีคนซื้ออืม supply น้อยจัง เออฮะ supply น้อยจังเลยอะ supply ห้าล้าน ของ โอ เค เอ็กซ์ เดี๋ยวนะสายตาเขาไม่ดีเดี๋ยวไม่ใช่ ห้าพัน ล้าน กับ หนึ่งพัน ล้านเหรอ Total Supply ทั้งหมดเท่าไหร่ Max Total Supply ห้าพัน อ๋อทั้งหมดคือห้าพัน ห้าพัน ล้านน่าจะน่าจะมาจาก ตัว ไอตัว เค ไอ พี ของ โอ เค เอ็กซ์ นะครับผม อืมแล้วก็แบ่งมาที่ Binance อยู่ แปดพันเก้าร้อย เดี๋ยวขอดู โอ เค ก่อนมีคนโฮกี่คน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนหนึ่งมีคนถือโฮไว้น่าจะเป็นเจ้าของหรือเปล่าวะ แล้วก็ไอตัว address date นะครับผมคือลักษณะของการที่ไอตัวกระเป๋านะ ไอตัวกระเป๋าที่เกิดขึ้นในตัวเนี้ย มันคือตัว date นะครับผมหรือ เรียกสั้นๆก็คือว่าเมื่อมีการใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะถ้าตามนโยบายของเขาหรือบางนโยบายนะครับผมก็จะส่งไปทางไอกระเป๋า date นี่แหละคือไม่มีทางที่ได้ใช้มันอีกนะครับผม อืมเดี๋ยวนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ของใครวะเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย อืมขอดูหน่อยนะครับ คิสตัน set test คิสตัน test set test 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 โอเคเจ้าของจบ เป็น transaction ของเจ้าของนะครับซึ่ง ดูไม่น่ามีอะไรสำหรับผมมองนะ เดี๋ยวนะถอยหลังก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นไม่เป็น developer ก็เป็นเจ้าของนะครับผมอันนี้ผมจะผมจะไม่เจาะนะเพราะว่า โอ เค เอ็กซ์ มันมีต่างหากอยู่แล้วนะที่เอามาขาย ขอไม่เจาะขอไม่เจาะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยดูไปทีละจุดกัน สำหรับไอ holder ของ บี เอฟ ซี Scan อ่าฮะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็เป็นเจ้าของแหละผมว่า holder ที่เก็บทั้งหมดมีอยู่ เจ็ดแสนกว่าคน อืม อ๋อไม่ไม่ไม่ per address คืออันนี้ อันนี้จำนวน หนึ่งแสนกว่าคนแสนสอง โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร ผมไม่แน่ใจว่าใช่ตัวนี้มานะผม ค่อนข้างที่จะ ไม่ชัวร์สำหรับ ลักษณะที่ส่งมานะครับผมแต่คิดว่าน่าใช่ตัวนี้แหละน่าจะใช้แหละ เป็นเกมนะ ดูยังไงก็คือเกมชัดๆแหละ ไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นไปได้ Partner Investor มี Investor เยอะ โอเค อี เอ็กซ์ Block Dream Venture แซด บี แซด แซด บี เอส ขออภัย โอ อี ซี มา โอ เค เอ็กซ์ มา ตัวนี้สองตัวนี้คือตัว Partner ตัวเดียวกันนะครับผม มีใครอีกอะ Bitkeep Blue Finance Coin เก้าแปด น่าจะเป็นของเวียดนามแล้วมั้งผมว่า Coin เก้าแปด ส่วนใหญ่จะลงเวียดนามเยอะ Cherry Swap Baby Swap Leo DeFi มีอะไรอีกอะเดี๋ยวนะ Start Journey ขอดูไว้ไปเพิ่มนึงนะครับ โอ้ เหมือน เหมือน อืม วิสัยทัศน์ มันคือเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Blockchain ที่เกิดขึ้น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี เอ็ม เอ็ม โอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ เอ็ม เอ็ม โอ เฉย ไม่ใช่ อาร์ พี จี เอ่อ เป็น Blockchain ที่ NFT และ DeFi พร้อมกัน Celestial Game มันคือเกมที่พวกเราเชื่อว่ามันจะเป็น Decentralized Finance ที่เป็น Virtual Economy โอ้ สร้างขึ้นมาเป็นโลกเสมือนเลยนะครับผม เป็น Metaverse ออกมา Metaverse ของเกมนี้จะสามารถที่จะตอบตอบสนองเกมได้ ตอบสนอง Artist ศิลปินได้ ตอบสนอง Creator ได้ และให้ความรู้สึกถึงความจงรักภักดีของตัวแบรนด์ได้นะครับผม ไม่มีอะไรเลยวิสัยทัศน์ ดูธรรมดามาก ผมจะอ่านไปทำไมเนี่ย เดี๋ยวผมขอไล่ดูอะไรที่ไม่จำเป็นผมจะไม่อ่านแล้วกันนะครับ เพราะว่าดูอ่ะใครก็เขียนได้อย่างเงี้ยนะ อืม จุดที่เราวางไว้ก็คือเราจะสร้าง เอ่ออายุโอ้ เน้นย้ำของอายุที่อืม above มากกว่า สิบแปด แสดงว่าเกมนี้มีความรุนแรงอะเดี๋ยววะ พอสมควรแล้วมั้งสำรวจกาแล็กซี่ สร้างอาณานิคม สร้าง Space City สร้างกองกำลัง อาวุธต่อสู้ ครับผม Star Wars แล้ว <laughs> จบ มันคือเกม Star Wars นั่นเอง เย่ฮูล่า มีอวตาร มีเกม มี Art Collector นะครับผม ก็ว่ากันไป Production มีที่ดิน ขายที่ดิน โอเค ผ่าน อันนี้ผ่าน สร้าง Colonial City สังคมเมือง Galaxy Gateway รูหนอน ว่ากันไป เทคโนโลยี อันนี้คือรายละเอียดของเกมทั้งนั้นนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับไอตัวข้างในเลย Stake ต่ำกว่า เอ่อมากกว่าสามมากกว่าสามสิบวัน อะไรวะ เดี๋ยว อ๋อน้อยกว่าสามสิบวัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเอามากกว่าอย่างนั้นก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ withdraw fee มันมันดูน้อยๆแปลกๆนะเนี่ย เป็น Play to Earn ปกตินะครับผมแล้วก็เกมฟรี GameFi GameFi คล้ายๆ DeFi ครับผมคือมีการขุด NFT ขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีการแบบวาง NFT เพื่อจะ support ตัวนะครับ NFT Ecosystem อันนี้น่าสนใจ ไอเทมขายได้ Creative NFT อาจจะมีแบบสามารถ Creative อ่าสามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาได้นะครับ แบบว่ายานตกแต่งก่อสร้างอะไรพวกนี้ก็ว่าไป สิ่งที่น่าซื้อผมมองว่าอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ไอตัวนี้แทนแล้วมั้งเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็น อาจจะเป็นไอตัวดาวของไอตัวเนี้ย เพราะว่าถ้า คือมันต้องมีคนขับเคลื่อนนะมันถึงใจนี่ได้ อืม หรือไม่ไอตัวไอตัวเหรียญเนี่ยโทเค็นตัวนี้เนี่ยมันอาจจะใช้เป็นตัวขับเคลื่อนได้เหมือนกันนะครับผม คือไอ้คำเนี้ยหลายคนอาจจะงงๆหน่อยนะครับผมมันมาจากไหน มันมันคือองค์ประกอบอันนึงนะสำหรับตัวเกมอย่าง Star Atlas อย่างเงี้ยมันจะมีไอตัว Star Atlas ดาวนะครับผม ก็คือเหมือนกับเราเป็น governance อ่ะเป็นคนที่ควบคุมหรือเป็นรัฐบาลอ่ะหรือเป็น เอาง่ายสุดคือรัฐบาลแหละคือใครมีเยอะสุดก็สามารถที่จะออกเสียงได้เยอะนะครับผมแต่เขาจะมีค่าเฉลี่ยที่เกิดขึ้นแหละครับผมสำหรับใครที่เก็บไว้นะก็จะสามารถออกเสียงได้มากกว่าคนที่ไม่มีนะครับผมก็เหมือนเป็นตัวขับเคลื่อนตัวหนึ่งของเกมนะว่าอยากจะให้ทำอะไรให้ให้โลกนั้นมีอะไรบ้างที่เราอยากต้องการนะครับผมประมาณนั้นนะคร่าวๆนะครับผมยังไม่เจาะลึกนะเดี๋ยวทำคลิปอื่นนะ ขอแต่ทำคลิปอื่นนะเพื่อจะได้แบบ ปูพื้นนะว่าแบบเออถ้าพูดถึงเรื่องนี้เราจะพอจะเข้าใจกันบ้าง แต่คร่าวๆประมาณนี้แหละจ้ะ Pre-sale สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เกม Ecosystem ในตัวเกม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Develop ห้าเปอร์เซ็นต์ Marketing สำหรับผมสำหรับใครนะที่ทำโทเค็นนะครับให้นะให้ทำอย่างนี้ออกมา ทำอย่างนี้ออกมาให้ชัดเจนนะครับผมเพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือตรวจสอบได้ครับง่ายนะแล้วก็ ไม่ ไม่ดูซับซ้อนจนเกินไป Star Wars โอ้โหโหโหเดี๋ยวนะ คุณครับมันเปิดแล้วเหรอครับเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย แต่น่าจะเป็นไตรมาสหน้าไตรมาสหนึ่งเลยแหละเขาบอกนะว่าจะเปิดเป็น Star Wars Open Beta คือแบบน่าจะรันออกมา ไม่มีอะไรที่เป็นในนี่เลยอะ รายได้มาจากไหนฟ้า แค่บอกว่าขายสินค้าได้อย่างเดียว อืม ไหนขอไล่ดูนะนี่คือตัวตัวอย่างตัวเกม Unity สาม ดี นะครับผม ใช้ อ่า Unity ทรี ดี Engine ไม่ใช่ Unreal Engine น่าจะน่าจะ ไม่อยากจะเสียให้ Unreal Engine เฮดดังเกิน อืม อันนี้เป็นแบบเดินเดี่ยวนะ ที่ออกมา ผมอยากเห็นตัวที่มันเป็น ใช้ยานสู้กันมากกว่า เพราะมันคือ Star Wars อ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ควรจะต้องเป็นแบบ คนอาจอาจจะมีแบบเดินเดินทางกันบ้างก็ว่ากันไป แต่ถ้าเป็น Star Wars มันควรจะต้องเป็นยานรบกันป่าวะ หรือผมคิดไปเอง อาจจะเป็นไปได้ ซึ่ง ตัวเกมอาจจะเป็นการสู้รบกันนะครับผม มีเปิดขายแล้วอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้จริงเนี่ย นี่ผมไม่รู้จริงๆจ้า ขอเข้าไปดูก่อน เพราะมีหลายตัวนะที่ผมแบบ ดูไม่ทันมันมันเยอะจริง มันเยอะจริง โอ อี ซี ก็คือ NFT ของไอตัวนี้นะครับผม ซึ่ง คุณสามารถที่เข้าไปดูได้ อืมฮึ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันนี้ค่อยว่ากันนะครับ เพราะบางทีแบบมันอาจจะสับสนเกินไปนะ ขออันนี้ขอไล่ดูก่อน อืม ไหนขอดูโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นเด้ เดี๋ยวเก็บ save เก็บไว้ก่อน อืม โอ้สี่ร้อยหกสิบสอง million เลยเหรอ เยอะนะนี่ทำไปเล่นไป ตัวเกมเปิด pool แล้วนะครับผมสามารถรู้ได้นะ อืม มองถึง ระดับที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เดี๋ยวขอ connect ก่อนแล้วกัน บางถ้าเราไม่ connect เราจะไม่เราจะไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็บางที connect ก็จะช่วยให้เราดูได้นะ ไหน connect หน่อยเด้ โอเคอี เปิดเปิดหลาย chain เหมือนกันนะเนี่ย สับสน อืม Cherry Swap ราคา เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ ของที่จะใช้มันคืออะไร มันคืออะไรขอผมเข้าไปดูหน่อย คริสตัลอ๋อ น่าจะเป็นตัวเกมที่ใช้คริสตัลในการซื้อ ใช้ โอ เค อี เอ็กซ์ ในการไอ้นี่นะครับ ในการซื้อขาย คือเราจะใช้ตัวอื่นซื้อขายก็ได้นะ ไม่ได้มีปัญหานะครับ ใช้อย่าง ยู เอส ดี ที ก็ซื้อได้นะ แต่มันมีจำกัดตลาดนะครับ คือเราใช้ การเข้าไปซื้อใน Uniswap ได้เหมือนกัน แต่ Uniswap ไม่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 อยากให้เป็น เจ เอส Swap แล้วนี่เปลี่ยนแล้วนี่ ที่อยากให้ซื้อน่าจะเข้าซื้อได้ที่ Cherry Cherry Swap ง่ายสุดนะสำหรับผมมองนะครับผม เปลี่ยนคริสตัลเป็นไอ้นี่ได้เป็น เอ่อตัว Celestial นะครับผมเป็นคริสตัลได้นะ ม เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อน Cherry Swap ผมไม่ค่อยใช้เอาจริงผมแทบจะไม่ค่อยไอ้นี่แหละ ตอนนี้มีผู้เล่นอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นคนแล้วเหรอ นี่ฉันอยู่ในอยู่ไหนในโลกเนี่ยทำไมฉันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาเลย อืม มีคนล็อกไว้ เดี๋ยวนะ มันเล่นยังไงปะนะ ขอดูหน่อย เอ่อ อันนี้เข้าไปดูเลยนะครับผม เป็น real time เลยนะ ใช้ โอ อี บี เอส ซี เข้า บี เอส ซี ได้ เราจะใช้ตัวไหน Connect ก็ได้นะครับผม ไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะ ซึ่งถ้าเรา ใช้ตัวไหน Connect นะ เราก็จำเป็นต้องแบบดูดูด้วยนะครับผม จำเป็นต้องดูนะ เพราะบางทีแบบ เงินหายเงินหายหมดเกลี้ยงนะครับผม ถ้าเป็น บี เอส ซี มันจะเป็น Pancake Swap เอ่อ ราคาแพงกว่าปกติ หนึ่งดอลลาร์เลยอะ สำหรับ บี เอส ซี นะ แล้วก็ไอตัว ไอตัวนี้ น่าจะไม่ถูกว่าเท่าไหร่ ใช้ โอ เค เอ็กซ์ Wallet ก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะใช้นะ แต่มองมองว่า เดี๋ยวนะ มันค้างเว้ย Network Error I understand อย่าลืม disconnect wallet ตลอดนะครับผมเพื่อป้องกันนะเพราะอันตรายมากนะครับผม อืม มันมีอะไรที่แบบไอ้นี่วะ ดู Marketplace ก่อน อ๋อ คุณต้องซื้อยานก่อนแปดยูอู้ ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะสำหรับผมผมมองไม่ได้แพงขนาดนั้น เข้าเมตามาก่อนก็ได้ เดี๋ยวนะขอขอเปลี่ยนก่อนขอเปลี่ยนมุมก่อน อืม อันนี้เลือกเกี่ยวกับอ่า stake นะครับผม หลายคนถามเอ่อผมไม่ค่อย คือในคลิปของผมอะผมจะพยายามบอกทีละขั้นตอนไปนะครับผมซึ่งผมจะพยายามทำให้มันง่ายที่สุดแต่คือบางครั้งเนี่ย ผมทราบว่าคนอยากรู้อย่าง stake เนี่ยบางคนถามว่าเอ้ย stake กับ earn ต่างยังไงคือผมอยากจะพูดรวมๆว่ามันคือการออมแหละแต่ stake อ่ะมันมีรูปแบบของการที่แบบว่าเราเราให้เราเข้าเข้าไปดูแลสิทธิ์แต่จริงๆแล้วคือในความเป็นจริงของคนน่ะมันไม่มีใครเข้าไปดูแลสิทธิ์จริงๆหรอกมันก็คือเหมือนการฝากอันนึงแหละนะ แต่แน่นอนสุดคือมันสร้างคุณค่าให้เราได้นะครับผมพูดคร่าวๆให้ฟังก่อน อืม ไอ โอ ไอ อืม ไอโอต้า ก็ ไอ โอ ไอ โอ ที เอ็กซ์ ก็มาอยู่ในนี้ด้วยเหรอ ยู เอส ดี เอ็ม โอ เอ็น ที Financial อันนี้ก็เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับผมถ้าคุณแบบไปขุดหรือไปเป็นไอ้นี่นะ ไป stake นะครับผม ก็จะได้ก็จะได้หนึ่งคูณไปนะว่าไป เดี๋ยวนะขอไล่ไปดูทีละอันก่อน อันนี้ก็คืออะไร อันนี้ไม่อ๋อนี่เป็นบาร์คริสตัลนั่นเหรอ เอ่อมีคอลเลกชันมีกับ Marketplace แล้วก็มีค้นหาสำรวจ สำรวจดวงดาว คือถ้าคุณจะกดสำรวจดวงดาวอย่างเงี้ยคุณก็ต้องมีแบบเอ่อตัวขุดนะครับผมหรือก็คือยานนะ แล้วก็กดเอ่อกดไป แล้วก็เลือกยานของคุณนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้ซื้อยานอะไรเลยนะ แบบอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีเอาอยู่นะผมชอบผมชอบแนวนี้เหมือนกัน แล้วพอเราได้มานะครับเราก็เอาไปขายปกตินะจ๊ะจบแล้ว เซลล์ซื้อมาขายไปจบ ยู เอส ดี ที ยานอวกาศ Approve ยู เอส ดี ที เฮ้ยราคาราคานี้ถือว่าไม่แพงนะสำหรับผมผมมอง คือ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าในเกมหลากหลายเกมเนี่ยมันจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงอยู่ มันยุ่งยากตรงที่การกดจริงๆเลยเว้ย <laughs> อะไรกันเนี่ย มันต้องย้อนกลับไปย้อนกลับมา เพราะคุณลุ้นช่อง อืม ถ้าเป็นเบต้าก็จะแบบระดับสูงสูง Legendary Gamma โอ้ราคา แปดพัน อันนี้แบบ อะไรวะนั่นอะ Alpha Omega Alpha นี่คือระดับสูงสุดเลยเหรอ damage ร้อยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ไม่ใช่มั้งอันนี้น่าจะตั้งราคาเออ error เกินจริงนะครับ มันก็คือตัวอัลฟาธรรมดา ถ้าจะเริ่มลงทุนนะก็แนะนำนะว่าเป็นแบบระดับ สามสิบ up ขึ้นนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันมีอะไรที่น่าจะทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่านี้นะ แล้วก็พอซื้อเสร็จนะครับผมเราทำอะไรกับมันได้บ้างก็ไปสำรวจสำรวจเสร็จก็ พอได้ของมานะครับ ก็เอามาเข้าไปในเอ่อมันจะมีนะ reclaim นะครับ reclamation นะซึ่งเอา approve ได้นะครับกับของที่เราเอานี่นะแล้วก็น่าจะได้ออกมาเป็นตัวเนี่ย ตัวซิลิเอ่อ ซิลิเทียลนะครับผม หรือว่าเข้าไปในนี้ก็ได้มันจะมีลักษณะของการที่ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เล่นนะครับเราก็ stake เอานะครับผมใช้ตัว เหรียญอะไรบ้างหวานขอดู ใช้เหรียญ บี เอ็น บี กับ บี ยู เอส ดี นะครับผมในการ stake นะ หลายคนอ่ะผมอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ stake เหรียญสองอันนะครับผมเพราะว่าบางทีมันยังไม่ได้ถึงขั้นที่ต้องถึงขั้นความรู้ด้านนั้นนะ จะค่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้วางรากฐานดีๆเนี่ยมันไปถึงเวลาจริงๆแล้วงงไม่หาย แล้วคุณก็จะสับสนนะครับผมเพื่อแบบคุณลงทุนไปแล้วมันกลายเป็นว่ามันเสียนะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับ หนึ่งคิดสิบคริสตัลเท่ากับหนึ่งบล็อก ก็อาจจะเป็นเหมือนกับ ได้ยานมานะคอลเลคชันแล้วก็เอาไปขายนะ ราคาตอนนี้อยู่ที่หนึ่งดอลลาร์กับคริสตัลหนึ่งดอลลาร์นะครับผม อืมเดี๋ยวผมลองลงทุนเกมนี้ดูนะแล้วผมจะมาลองรีวิวดูว่าเป็นยังไงนะครับผมแต่วันนี้เอาเท่านี้คร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ดูกันว่ารูปแบบของเกมเป็นยังไงในอนาคตนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ